เลยเขาอยู่ที่
สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้ทีมงานบ่าวไทบ้าน หาอยู่หากินอีกแล้วครับ นี่
ผมบ่พ่อ
นี่ มาหาขุดขี้โปมผมครับมื้อนี้ เห็นบ่ นี่ครับ ขุดขี้โปมเด้นี่ ไปแต่เฮ็ดเมนูล่ะครับ
ก้อย ก้อย
ในการนี้ครับ
เดี๋ยวมื้อหลังลองผัดน้ำมันหอยเบิ่งเนาะใส่ สุดยอด
ครับ ว่าจะเฮ็ดบั้งปลาไหลพร้อมพุ้นละ กำลังประดิษฐ์ครับผม บ่าวแอเพิ่นกำลังสิเฮ็ดบ่วง เดี๋ยวพาไปใส่บ่วงหนูครับ
เบิ่งมันสิมา ได้หลายกว่าหมู่ สี่หลัง
โอ้ บ่าวแอเปลี่ยนไปแล้วครับเนี่ย ได้ทรงผมใหม่เลยเด้อเนี่ย โอ้ บ่าวไส้บ่ตัดบ่
บ่
โอ้ย สิจ่งไว้เฮ็ดหยังเกาะ
มื้อแลงสิบ่ได้ล็อกเฮือนให้ดีซะบ่เฮ้ย
โลโซเสก
โลโซเสกนะครับ
สิบ่ได้สละโสดซะบ่เฮ้ย มื้อแลง สิได้ล็อกเฮือนให้ดีล็อกมื้อแลง
ให้ได้สี่หลัง
บ้า
เอฟซีเพิ่นถามว่าก็บ่ตัดผมให้บ่าวเนี่ย ผมก็จัดให้เลยครับเนี่ย นี่แหละ ไปครับ ใส่บ่วงครับผม
บ่ไกลดอก
สองสี่
นะ ผู้ละสองหลัง บ่าวแอสี่
โอ้ย ผู้เดียวเนาะ
นะ ของผมก็จะใส่สองหลังครับผม ครับ มาขุดขี้โปมกัน มีแนวจวดพร้อมเด้อครับมื้อนี้ <laughs> เทิงเบียร์พร้อม
เดิม
เทิงโหลปลาพร้อม นี่ครับ เอาบักสีดาไปฝากผู้เฒ่านำพร้อม
เบิดบ้านมีอยู่หน้าบ่าวมัน
กินดีเด้อครับ อัน
เอาไปแม่สร้าง
สีดาอิหยังก็พัน
ครับ นี่เราคงจะดูนี่ลม แม่สร้างเราเซมเรามักเลยนี่
นั่นแหละครับ ไปฝากผู้เฒ่า เดี๋ยวมักกินเด้ มันหวาน มันอันนี้ครับ รสชาติดี จวดจักหน่อย
เฮ้ย เอาไปฝากไอ้เพื่อนแม่ซี่อยู่ บ่ไปหาเขาบ่เฮ้ย
โอ้ย บ่เฮ็ดลงไป นี่เพิ่นเล็กน้อยครับ
ตลอดอยู่เด้
ว่าหมกว่านี่ของสาร
เพื่อนเลยเขาสิเอาใส่บาตรให้เพิ่นอยู่อุ่น ตอนยังผู้เดียวเพิ่นยังเช้า
ได้ขอด เอาหญ้าขอดออกก็ได้ นี่ครับ
มันสิแล่นมากินอยู่นี่แหละ รถมองรถมีเขาอยู่
กูน้อย กูน้อย กูน้อย
เออ แม่นบ่ ไก่ดำเนี่ย บ่เขาบ่เอิ้นไก่ขาวหรอกจังซั่น
ตัวที่ไอ้เอามาแต่พุ่นไอ้นั่น
แต่ว่าซุมมันกระดูกดำแบบนี้หมกไว้เดี๋ยวไปหากินแล้วมาต้มมาปิ้งก่อน
นี่แหละไก่ดำ
ว่ามันกินขี้คนดอก
บ่ มันมีอีกแม่หนึ่งอยู่ แม่น้อยกว่านี้
อันนี้ไก่
แม่ดำ
ไก่ดำธรรมชาติเขานี่
จ้า จ้า พ่อไปใส่บ่วงหนูอยู่ ครับ บรรยากาศ พาไปเบิ่งครับผม ที่การใส่บ้วงหนูครับ
นี่เขาเจ้าปลูกมันแก้วไว้ สิว่ามันกินมันแก้ว
มันยกหล่องมัน
อุ้ย ดีไหม อุ้ย เห็นแล้วนี่ ดิ
โอ้ ฮอยหนูขุมมาคัก
นะ
นี่แม่ฮอยมันพลิกเลยไหม
นี่แม่นเป็นฮูลงไป
โอ้ย คว้างหนูขุม
เหรอ โอ้โอ้ นี่ฮอยคนใส่บ่วงอยู่ตัวนี้ นี่หมายไว้พร้อม โอ้ พี้เด้ครับ ขวยหนูตัวนี้
โอ้ ให้ฝีมือกันวะ ต่อให้สองที
นี่ครับ ขวยขวดใหม่ๆ เลยนี่ อยู่เถียงนาผมเองตัวนี้
เดี๋ยวไง อัดคู่ใหม่ให้ออกคู่เดียว
พี่เข้ม เถียงนาผมเลยตัวนี้ โอ้ เห็นแล้วนี่ครับพี่ สามารถได้คล้อง นี่เด้ ครับ โอ้ นักล่า ด้านนู้นยังมีไผใส่ก็ยังใส่เลยเต็ม
โอ้ คนหนึ่งสูงหมอบลงไปบ่เห็นเลยเว้ย เจ็บเลย เรื่องนั้นนี่
ถืกแล้วบ่บ่าวไส้ ถืกไป
คนมา คนมา ตัวนี้เหรอ
ครับ
โอ้ย
วิถีบ่าวไทบ้าน
กูหาใส่ข้องเปลี่ยนนะกู ข้องเปลี่ยนกูใส่ดอก ใส่ลงไปใส่
นี่เด้ห้อง
ห้องเปลี่ยน หนูน้อยมันยังดอก
โอ้โห
เออ อดเอาจักหน่อย เกี่ยวข้าวแล้วสิได้กินแซ่บๆ หญ้าอยู่สองสามไฮ่ได้การเลยนี่ อีเม็งแป้งแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ครับ แปวหนูครับผม
มันออกคู่มื้อเลย
บ่อนสิขึ้นมา บ่อนนี่แหละ ตาแดงทึกๆ เลยบ่อน
ถือเยอะแยะ
นี่เลยครับ พากันมาขุดขี้โปมแล้วก็มีจวดมีดื่มนำพร้อมครับ แต่ว่าขุดขี้โปมก็จวดเด้อครับ ทีมงานนี่ <laughs> ไปแลงช่วงดึกครับผม ฮ้องจูดจูดจูดโลดนี่ เซฟใส่ว่า ครับ บ่วงใส่ บ่ต้องเอาฮอดถึงพื้นนะครับ บ่วง นี่แหละ นี่แหละครับ ใส่เรียบร้อยครับ ผมก็ใส่สองหลัง บ่าวไซก็ใส่สอง บ่าวแอดใส่สี่ครับ นี่ล่ะ ควยหนูอยู่ นี่แหละครับ อยู่บนป่าหญ้าคาเลย ข้าวปีนี้บ่ได้การเลยครับ นี่ครับ มันแต่หญ้า แล้วมันเป็นข้าวผมดอก พุ้นข้าวผมอยู่ตรงพุ้นครับ โก้ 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 โก้น้อย โก้น้อย อดเอา อดเอาหน่อย เกี่ยวข้าวแล้วได้ ได้การหลายๆ หญ้าเต็มท่งอยู่ ครับ รถสีหมู่บ้านครับผม ของเฒ่าพ่อเป็นผู้รับผิดชอบครับ เป็นผู้เฮ็ดจดรายละเอียด ลานนั่นลานนี่ครับ
เอาแล้ว มาเพิ่นถามบ่ บ่มาหากูแล้ว
นี่ครับ โก้น้อยครับผม โก้น้อย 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 ขี้ดื้อเลยครับ ได้อ้วน โก้น้อย โก้น้อย นี่ครับ ได้บักเสาวรสสโกลกครับผม
โอ้ ยังยังก่อน
เอ้ย มาครับ
แม่นเลยว่ะ
ผมปลูกเองครับผม เปรี้ยวซ่ามาเลย
อะโทร
มีเบียกกันบัดจังซี่แหละครับ ทีมงานหาอยู่หากิน บ่าวไซเพิ่นก็ไปขุดขี้โปม ผมก็มาขุดขี้โปมเหมือนกัน คือจักหน่อยก็ฮ้องเด้อล่ะว่า
บักเล็กเมื่อคืนนี่ได้ 300 ตัว เมียไปขายอยู่อีเพียรผู้ชม
เล็กใส่
เล็กไอ้คิม
บ่
มันติดอันเดียวเนาะ
มันเกี่ยวตัวมีพันธุ์อยู่บ่เฮ้ย
นี่ดิ อยู่นี่ดิ อยู่คูนคันแท่น รสดีนะครับเนี่ย
ไปเฮียนบ่วะ
อิหยัง ว่าจะปลูกอยู่ ยังไงอยู่นี่ก็มีแต่ว่าฟานออกหน่อย หาฟานออก เพราะฟานเปียกมันออกหม่องไหนมันเป็นขี้เหล้ามันฟานออก
แตกครับผม
เขาเจ้าไถแล้ว
มึงเฮ็ดอีหยัง
เอามากินนี่แล้ว
เดี๋ยวไปปลูก
มึงจะหัวใหญ่มึง
เจ้าเกี่ยวออกไปไถเลยนี่ ให้เล่ขึ้นเล่นเลย
นี่หัวใหม่ขึ้นอ่อนๆ โว้ยมึง
ยอด ครับ
แตก เท่าเดียวถุงไม้หนึ่ง
คือจังไอ้ของไอ้เสี่ยหำ โอ้ย พี่ ก็บอกให้คนละหน่วยเนาะมึงเนาะ กูว่าพวกไอ้อุ้มเขามาแล้วตอนเนี้ย
เอาไหม เอาไหม
อุ้มมึงเดียวสองหน่วย อีกอันหนึ่งเตะมา เอาคนละหน่วยบอกให้เนาะ
ได้ครับ ที่บ่าวไทบ้าน ปรากฏญี่ปุ่นกับ
อยู่ในไอ้นี่ต้องมีพัน
จวดอย่างเดียวได้ครับเนี่ย ได้บ่วงเลย
เอามาหนึ่งเลยนี่ เอาเขาจะโลออกแล้วนะ
ไป
กูเอาคู่มือไว้ยากู
คือเดียว กูมักคือกันอยู่แล้ว เอามาเฮ็ดของหวานกินนะ
แม่น มันสีเหลืองดีพร้อม
บ่ กูเฮ็ดตั้งหาก กูสิไปซื้อไอ้ใส่น้ำแดงเลยเฮ้ย น้ำนี้ระเบิดน้อย เฮ็ดแต่ซอย 10 บาทลงที่นี่
แต่ว่าลงนี่บ่ปลูกต้นหมากกระเจี๊ยบคือดีกันนะ
บ่ บ่ บ่
ฮะ ร้านสุรัตน์นี่
มาไหม ซิมเลย
ปลูกไร่หนึ่ง
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาเฮ็ดหยัง โอ้ เฮ็ด
ไปเฮ็ดยา มันไหนว่าเขาปลูกหลายแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ คือพ่ออยู่
เก็บแขวบ่
โอ้ย ท้องแล่นจวดเลยนี่
โอ้ย
หลายกว่าบักขาม
<laughs>
บักขามว่ากินคำไม่เมื่อยเลยอยู่ มันบ่แม่นดอก
อุ้ย กำลังสุกครับช่วงนี้
โลปลา
โลปลา เบาเล็กโคไถไฮ่อยู่ครับ บ่ค่าไถไฮ่เพิ่นมาแล้วอยู่นี่
สิบ่เข้ามาอยู่วะ
ขวางทางกูจากเดียว บอกไปหาเนาะ
โอ้ สิออกรถเก๋งใหม่เดียว
โอ้ย กินนง กินนง
นี่แหละครับ ทีมงาน
มื้อนึง 300
เดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นครับผม เดี๋ยวค่ำคืนนี้อยู่ดีมีแฮงแล้วอยู่สับกิโปมต่ออยู่ครับ เพิ่มเติม
โอ้ เมื่อนี่แม่กูสิจำกูได้บ่วะ <laughs>
เอ้ย นี่แหละครับ เอฟซีบอกว่าตัดผมให้บ่าวแอแน่ว่าซั่น นี่นะครับ จัดให้แล้วครับเนี่ย บ่าวไซเพิ่นว่าเพิ่นสิจ่งไว้เป็นพิเศษว่าซั่น ครับผม
มึงผู้เดียวเราใช่
เดี๋ยวผมเอางัวเข้าคอกนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ